สวัสดีค่ะสาวๆ NUGirl
สวัสดีค่ะสาวๆ NUGirl พี่เบล Sistafriend ค่ะ
แป้ง Sistafriend ค่ะ
คอลัมน์ Going Around วันนี้นะคะ เราจะพาสาวๆมาตามหาร้านเก๋ๆน่ารักน่ารัก
ใช่แล้ว
เหมือนตามเคย ครั้งที่แล้วแตงกวากับแป้งไปไหนมานะ
ไปหลายที่มากพี่เบลไปแบบว่าไปตามหาซื้อของขวัญให้ช่วงเทศกาลปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยไปแบบซื้อของกระจุกกระจิกน่ารักเต็มไปหมดเลย
อืม ใช่พี่ก็แอบดูน่ารักมาก
อ๋อดีเนาะ
ใช่ แล้วก็วันนี้เราก็จะพามาร้านตามเทศกาลเหมือนเดิมค่ะ
จริงเหรอเทศกาลอะไรอ่ะพี่เบล
เทศกาลพิเศษ valentine
โอ้ยดีเลยดีเลยกำลังหาของขวัญอยู่พอดีเลยแล้ววันนี้พี่เบลจะพาแป้งไปที่ไหนดี
อืม พามาช้อปปิ้งร้าน handmade น่ารักน่ารักแถมมีเบเกอรี่ด้วยนะ
จริงเหรอ อีกแล้วอ่ะดีเลยเสียตังค์อีกแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ <laughs> แป้งต้องชอบแน่ๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ
จริงเหรอ อยากรู้แล้วปะ โอ้ร้านนี้นี่เองพี่เบลแป้งชอบมากแต่บอกว่าแบบแป้งแอบเป็นแฟนคลับมานานแล้วแหละ
พี่ว่าแล้วว่าแป้งต้องชอบเพราะร้านเนี้ยของ handmade น่ารักน่ารักเยอะแยะไปหมดเลยมีทั้งแบบ
อืม
สมุดที่วางปากกาดินสอแล้วก็อุปกรณ์งานคราฟต์แถมมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่แต่ว่าแป้งรู้จักร้านเนี้ยมาจากนาฬิกา handmade แหละพี่เบล
เหมือนกันพี่ก็ไปกดไลค์ใน Facebook มาเหมือนกันใช่หลายปีแล้วแล้วก็นอกจากนี้นะคะนอกจากมี
เนาะเนาะชอบ
ของน่ารักน่ารักแล้วเนี่ยยังมีคอร์ส สอนเวิร์กช็อปด้วย
อ๋อใช่ เขาจะแบบว่ามีสอนทำอุปกรณ์เล็กๆทำจากไม้เป็นพวกชั้นวางของหรือไม่ก็แบบว่าที่แกะไม้เป็นตัวอักษรนะพี่เบลแบบแปะแกะแล้วก็ไปติดเป็นป้ายชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะอัปเดตเกี่ยวกับเวิร์กช็อปของร้าน mink's นะคะ ก็เข้าไปที่ Facebook ของ mink's ได้เลยก็ www.facebook.com/minkislove ค่ะ
ใช่น่ารักมากๆเลยนะคะ น่ากินไหมพี่เบล
น่ากินมาก
ก็ร้านเนี้ยนะคะนอกจากจะแบบว่าขายของ handmade ทำมือน่ารักน่ารักแล้วเนี่ยยังมีโซนคาเฟ่ด้วยค่ะไว้แบบว่าสั่งอาหารกับเครื่องดื่มมาทานเล็กๆน้อยๆพี่เบล
อืมดีเนาะเรามาสั่งกันเนาะ
สั่งเลยสั่งเลย
เอาอะไรดี
อันนี้ไหม
เอาอันนู้น
อันนี้ด้วย
ใช่ เดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูกันก่อนเลยค่ะ ของพี่เบลนะคะ จะเป็นช็อกโกแลตทาร์ตแล้วก็ milk tea ค่ะ
ของแป้งค่ะเป็นชีสเค้กสวยเนาะแล้วก็ lemon tea ค่ะ หิวแล้วอ่ะพี่เบล
ทานเลยค่ะแป้ง
กินเลยกัน
สำหรับการเดินทางมาที่ร้าน mink's นะคะ ก็ง่ายมากเลยอยู่แค่เอกมัยซอย 10 เอง อย่างพี่เบลกับน้องแป้งเนี่ยก็นั่ง BTS มาเนาะแล้วก็ล่งเอกมัยนั่งรถต่อมาอีกนิดนึงมาที่เวิ้งโบราณค่ะ
ใช แต่ว่าวันนี้พี่เบลจะพาแป้งไปไหนอีกอ่ะ
พาไปกินอีกแล้ว
โหอีกแล้วเหรอแต่เราเพิ่งกินกันนะพี่เบล
ใช่ แต่แป้งบอกพี่นะว่าแป้งไหวอะ
อะใครนะพี่เบลไม่มี
ไม่รู้อะไปกิน แป้งแป้ง
อืม
น่ารักปะ
น่ารักพี่เบลแต่ร้านนะพี่เบล มันน่ารักมากอ่ะทำไมแป้งไม่เคยเห็นก็ไม่รู้อ่ะ
เหรอ ร้านนี้นะคะชื่อ somethingelf ค่ะอยู่ที่โครงการ North Avenue เอกมัยอยู่เยื้องกับซอยเอกมัย
อืม
21 อยู่เยื้องกันเป๊ะๆไม่ยากเลยแล้วก็ร้านนี้เหมาะที่จะมากับเพื่อนสนิทคนรู้ใจหรือว่าพาครอบครัวมาก็ได้ค่ะ
ก็หาไม่ยากเนาะ ใช่ค่ะ แล้วก็ร้านนี้นะคะจะตกแต่งแบบน่ารักมากเฟอร์นิเจอร์จะแบบว่าโทนสีขาวๆอบอุ่นอบอุ่นหน่อยดูแบบเจ้าหญิงนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เห็นร้านน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะคอนเซปต์ในการทำอาหารของที่เนี่ยก็น่ารักไม่แพ้กันเลยก็คือจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็โภชนาการพวกขนมเนี่ยทางร้านก็จะเน้นพวกวัตถุดิบที่มีแคลอรี่ต่ำกินแบบไม่ต้องกลัวอ้วนเลย
อืม จริงเหรอ งั้นบ้านก็สั่งเยอะๆได้เลยใช่ไหม
ได้เลยแป้งเลี้ยงเต็มที่เอาเบย
งั้นไปแล้วสวัสดีค่ะ
อุ้ย ดูดูดูหันกันหันกันหัน กัน
Jumbo, I don't care.
Hello, dear, what can I do for you?
Will you go and swing along tonight? Just take a step and they'll do the rest. Just let it flow.
And you will glow.
เดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูของทางร้านกันก่อนเลยนะคะ อ่ะน้องแป้ง
เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เป็นเมนูทานเล่นก่อนเป็น Trio Dip ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงของแป้งอันนี้เมนูเด็ดเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
แล้วก็
แล้วก็เอาไปคลุกกับซอสคาปูชิโน่อีกทีนึง
ส่วนอันนี้เมนูของพี่เบลค่ะก็คือข้าวไข่ข้นคาโบนาร่าค่ะ
เรามีของหวานด้วยนะพี่เบล
อุ้ย
ของพี่เบลเป็นอะไรอ่ะ
ของพี่เบลคือชีสเค้กกุหลาบ
โอ้นี่เลยของแป้งเป็นซูเฟ่ค่ะ แล้วก็ทานคู่กับซอสเบอร์รี่ไวน์แดง
น่ากินมาก
ทานเลยไหม
ทาน
ไม่ไหวแล้วมา
ขอเริ่มแล้วนะคะ
Do the samba.
Or perhaps play something sweet, slow, and nice like a waltz? Nah, I prefer to go swinging.
Hello, dear, what can I do for you? Will you go and swing along tonight? Just take a step and they'll do the rest. Just let it flow and you will glow. Just like the moonbeam up in the sky tonight. Tonight.
Swing it, Bob.
หอยเผลอแป๊บเดียววันนี้หมดไปอีกวันแล้วเนาะ
จริงด้วยอ่ะเวลาแห่งความสุขนี้มันหมดเร็วจริงๆเนาะ
ใช่นั่นสิพูดถึงวัน valentine นะคะที่เขาบอกว่าเป็นเทศกาลวันบอกรักเนี่ยน่าเสียดายแย่เลยเนาะที่เราจะบอกรักกันแค่วันเดียว
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะเราบอกรักกันได้ทุกวันเลยเนาะ
ใช่
เริ่มมาแป้งว่านะเริ่มจากการบอกรักคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีเนาะบอก
ใช่
รักคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก่อน
ใช่เห็นด้วยเลย
ใช่
หรือบอกรักคนใกล้ตัวแต่รักเธอนะ
รักเหมือนกัน
สำหรับวันนี้นะคะพี่เบลกับน้องแป้งเนี่ยต้องแยกย้ายกันแล้วหวังว่าสาวๆจะชอบกันเนาะร้านที่เราพามากันดูแบบน่ารัก
ดีมาก
ใช
คราวหน้าพวก่เราสองคนจะพากันไปที่ไหนต้องรอติดตามนะคะ
แล้วพบกันใหม่กับ sistafriend ใน Going Around ค่ะ
บ๊ายบาย
Troubles that may have come.
Just go along with the tunes the band are playing.
But let's go.